รัสเซียฉลองยิ่งใหญ่ สามร้อยยี่สิบห้า ปีวันกองทัพเรือ ปูตินลั่นนี่คือมหาอำนาจทางทะเลระดับโลก ด้วยกองเรือสมัยใหม่ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในโลก และมีในสิ่งที่ทั่วโลกไม่มี สำนักข่าว อาร์ ที รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวในงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ สามร้อยยี่สิบห้า ปี วันกองทัพเรือของรัสเซีย ว่านี่คือมหาอำนาจทางทะเลระดับโลก โดยพิธีจัดขึ้นเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งภายในงานได้มีการจัดแสดงพาเหรดเรือรบของกองทัพประเภทต่างๆ ทั้งเรือรบ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งประกอบไปด้วยทหารเรือ สี่พัน นาย เรือรบ เรือดำน้ำ และเครื่องบินที่นำมาจัดแสดงรวมแล้วกว่า ห้าสิบ รายการ ปูตินได้กล่าวยกย่องประวัติศาสตร์อันยาวนานของกองทัพเรือรัสเซีย และยกย่องว่ารัสเซียเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางทะเลชั้นนำของโลก โดยปูตินกล่าวว่าในวันนี้กองทัพเรือรัสเซียมีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการป้องกันประเทศ ที่จะใช้รับประกันผลประโยชน์ของชาติ เราสามารถตรวจจับศัตรูประเภทใดก็ได้ และหากมีความจำเป็นก็สามารถดำเนินการโจมตีโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งภายในงานนี้ได้จัดแสดงพาเหรดเรือรบทั้งหมดมากกว่า ห้าสิบ ลำ มีตั้งแต่เรือโจมตีขนาดใหญ่ไปจนถึงเรือลาดตระเวนขนาดเล็กที่แล่นไปตามแม่น้ำเนวาและอ่าวฟินแลนด์ นอกจากนี้แล้วยังมีเรือผิวน้ำที่ใหญ่ที่สุด เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ เรือฟริเกต นอกจากนี้แล้วภายในพาเหรดยังมีเรือรบของต่างชาติ อาทิอิหร่าน ปากีสถาน เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเป็นต้น